รู้สึกไงบ้างคะเป็นอ่าได้เป็นแชมป์ความรู้สึกสดๆร้อนๆเลย
หายเหนื่อยเลยค่ะ จาก สาม เดือนที่เราทำงานกันอย่างหนักทั้งซ้อมทั้งทุ่มเททั้งซ้อมเต้นซ้อมร้อง คือตอนนี้คือหายเหนื่อยหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็โล่งมากที่ที่วันนี้แบบทำได้เต็มที่แล้วก็ได้รับผลตอบแทนมาอย่างดีเลยค่ะ
ครับวินาทีที่ยืนคู่กันเมื่อกี้เราสองคนต่างคนเราอยู่ตรงตรงวินาทีนั้น
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้น
<chuckles> ตื่นเต้นลุ้นลุ้นค่ะ
คือตอนความรู้สึกตอนนั้นคือใครก็ได
ใครก็ได้แล้วค่ะ
้ แบบ
ใช่
ยังไงก็ได้คือแบบเราเหนื่อยมาเต็มที่แล้วเราก็
เราสุดแล้วค่ะมีความสุข
แล้วเราก็มาปล่อยปล่อยพลังในวันนี้ก็คือที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มีคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมครับว่าใครได้ อะไรอย่างงี้ มีคุยกัน
มีแต่ขอให้กันและกันได้มากกว่า
เออขอ ตังได้เหอะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งพี่หญิงได้นะ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม วันนี้เห็นคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาด้วย ความรู้สึกมันยิ่งตื้นตันไปใหญ่ไหมครับวันนี้
คิดถึงมากๆเลยค่ะก็คือ
อืม
คุณพ่อคุณแม่จะสนับสนุนหนูมาตลอดค่ะ จนจนวันนี้หนูได้ประสบความสำเร็จก็ คือเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับตัวหนูค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคิดถึงพ่อกับแม่แล้วก็รักพ่อกับแม่มากๆค่ะ
ครับสำหรับมาตังสำหรับเวทีนี้เราคว้าที่หนึ่งไป มันเกินความคาดหวังของเราขนาดไหนครับ
คือตอนแรกคือหนูแค่แบบอยากมาลองว่าบรรยากาศเดอะสตาร์จะเป็นยังไง แล้วจนสุดท้ายหนูได้มาเข้าไปคนสุดท้าย คือความตั้งใจหนูกลายเป็นเพิ่มมากขึ้น ก็คืออยากจะทำอะไรให้มันดีที่สุด แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับคาดฝันว่าจะได้เป็นแค่ทำแต่ละวีคให้ดีที่สุดค่ะ จนจนสุดท้ายสิ่งที่หนูตั้งใจมันประสบความสำเร็จค่ะ
ครับคิดไว้ไหมครับว่าของน้องๆด้วยที่อยู่ในบ้านหลังนี้ความผูกพันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะสนิทกันมากค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกเลยแล้วก็อยู่จนถึงวันสุดท้ายค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เราคือเรานอนด้วยกันมีอะไรก็จะคุยกันตลอดทะเลาะกันดีกันมาตลอดค่ะมีอะไรคือจะปรึกษากันตลอดให้กำลังใจกันตลอดเลยค่ะ
เหมือนพวกเราทั้ง สอง คนประกาศศักดา เป็นเหมือนน้องหญิงด้วยครั้งแรกเลยของพาร์ต
<chuckles>
คนที่ สอง อะไรอย่างงี้ อืม ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับมาตัง
ความรู้สึกคือ
ผู้หญิงก็ทำได้ไหม
ที่ผ่านมาใช่ที่ที่ผ่านมาคือจะได้เป็นผู้ชายเป็นเดอะสตาร์แต่ว่าปีนี้เนี่ยผู้หญิงก็คือ มันมันมันเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็แล้วก็มาแรงจริงๆค่ะผู้หญิงปีนี้
มาแรงค่ะ <chuckles>
หลังจากนี้แล้วครับเราวางแผนไว้ยังไงบ้างว่าอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงบ้าง
ตอนนี้ก็ขอแบบร้องเพลงทำเพลงไปก่อนค่ะ ส่วนจะทำอะไรก็ แล้วแต่ความเหมาะสมของผู้ใหญ่ที่เขาแนะนำมาค่ะ
เหมือนกันค่ะก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ค่ะ
หญิงเสีย <unintelligible>
ค่ะ
หญิงเสียใจไหมครับที่ไม่ได้
ไม่เลยค่ะหนูจะบอกว่าดีใจมากที่น้องได้คือแบบเราก็ลุ้นใช่เราแบบอยากให้น้องได้คือน้องเก่งมากเก่งมากจริงๆค่ะอายุเท่านี้แบบสุดยอดแล้ว
อืม อืม อืม
อาจจะมีกระแสเปรียบเทียบนิดนึงอะไรเงี้ยเรา
มีอะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อเราไม่รู้กระแสข้างนอกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบก็ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่ายังไงก็เตรียมใจว่าโดนพูดถึงอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราทำเต็มที่เราหนูมีความมีหญิงมีหน้าที่มอบความสุขให้ทุกคนหญิงไม่คิดอะไรค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นกราบคุณพ่อคุณแม่
ใช่คือ คือทุกคนก็ทราบว่าไม่ใช่พ่อกับแม่หญิงจริงๆอะค่ะแล้วคือ
อืม
ท่านให้หญิงมากมากเกินเกินที่หญิงไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงคือ
อืม
เขา cheer up หญิงมาตลอดเขาให้กำลังใจอยู่ข้างหลังหญิงมาโดยตลอดจนถึงวันนี้หญิงรู้สึกว่าหญิงอยากทำให้เขาภูมิใจค่ะ
อืม มีอะไรอยากจะขอบคุณคนที่โหวตและให้เรามาถึงณจุดนี้ไหมครับเอามาตังก่อนก็ได้ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจเราทั้งสองนะคะ ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เรามาถึงจนวันนี้นะคะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี เอาเป็นว่าเราสองคนจะร้องเพลงแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
ก็จะตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตแล้วก็กำลังใจแรงเชียร์นะคะ ก็เราจะตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ